ปุ้ยดร.ปุ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนอย่าเพิ่งไปพี่ถามหน่อยพี่น่ะจะเกษียณอายุราชการในปี70อีก2ปีเนี่ยพี่ก็เกษียณแล้วพี่ทำได้ไหมงานวิจัยขั้นตอนของการทำชำนาญการพิเศษเนี่ย พี่จะทันไหม อีก2ปีเนี่ยปี70พี่ก็จะเกษียณแล้ว ช่วยตอบพี่หน่อยค่ะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมาตอบพี่ก่อนตอบคำถามพี่ปิงปองอย่างนี้ก่อนนะคะเมื่อสักครู่นี้พี่ปิงปองถามว่าอาจจะเกษียณอายุราชการในอีก2ปีข้างหน้าคือกันยา70ก็จะครบอายุราชการนะคะครบ60ปีจะเกษียณอายุราชการแล้วสามารถที่จะทำผลงานวิจัยเพื่อประเมินชำนาญการพิเศษได้หรือไม่นะคะตอบว่าทำผลงานวิจัยได้นะคะแต่ว่าอยากให้พี่ปิงปองเนี่ย พิจารณาดูในเรื่องของระยะเวลานิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวปุ้ยเล่าในเรื่องของขั้นตอน ของการทำชำนาญการพิเศษให้พี่ฟังก่อนนะคะในกลุ่มว19นะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยจะต้องเริ่มเขียนโครงร่างงานวิจัยตอนนี้คือเรา พฤศจิกายนนะคะพฤศจิกายนเราอยู่ในปีงบประมาณ69แล้วนะคะ งานวิจัยของเราตั้งแต่เริ่มคิดโครงร่างจนกระทั่งปิดเล่มงานวิจัยจะอยู่ที่ประมาณ6เดือนคือจะต้องไม่น้อยกว่า138วันนะคะ ซึ่งก็ นับไปรวมๆเป็นเลขกลมๆก็คือจะอยู่ที่ประมาณ6เดือนนะคะ 6-7 เดือนประมาณนี้ ก็นับไปพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนา เมษาพฤษภาสมมุติว่างานวิจัยพี่ปิงปองปิดเล่มพฤษภาคม69นะคะปี69พี่จะต้อง เข้าสู่กระบวนการการเผยแพร่ผลงานวิจัยนะปิดเล่มพฤษภาคมงานวิจัยเสร็จปิดเล่มเดือนพฤษภาคม69พี่จะต้องขยายผลหรือนำไปใช้ประโยชน์เนี่ยอย่างน้อย1ปีก็จะไปครบพฤษภาคมปี70นะคะ ครบปี70แล้วเดือนกันยายน พี่ ก็เกษียณ ก็ทำได้นะคะ2ปีแต่ว่า เราจะทันหรือเปล่านะคะใน อาจจะมีระยะเวลาบางอย่างที่อาจจะล่าช้าลงนะคะมันก็เฉียดฉิวแต่ถ้าเกิดว่าเขาต่ออายุราชการให้เรา65ปีนั้นไม่มีปัญหานะคะพี่ก็สามารถที่จะยื่นได้ ตอบคำถามพี่อีกครั้งหนึ่งนะคะสามารถทำวิจัยได้ไหมทำได้ค่ะเรียบร้อยในปี70อันเนี้ยระยะเวลาที่ตรงเป๊ะนะคะโดยที่ไม่มีการเลื่อนแผนปรับแผนหรือจะไม่มีขั้นตอนใดล่าช้าเลยอย่างนี้นะคะทีนี้แนวทางแก้ไขนะคะเราเนี่ยเพื่อเป็นศักดิ์ และสีเป็นเกียรติให้กับวิชาชีพของเรานะคะเราอยากเกษียณใน เราอยากเกษียณในตำแหน่งชำนาญการพิเศษ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษนะคะ อย่างนี้ได้ไหม อันนี้เป็นทางเลือกนะคะชี้ แนะนำทางเลือกให้ส่วนจะทำได้หรือไม่ได้เนี่ยจะเป็นอยู่ที่พื้นที่ของท่านนะคะ การที่เราขึ้นชำนาญการพิเศษเนี่ยจะมีอยู่2ช่องทางนะคะที่เราขึ้นช่องทางที่1ก็คือขึ้นในตำแหน่งบริหารนร148อันนั้นนะคะเมื่องานวิจัยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราถึงขั้นตอนของการเผยแพร่ผลงานวิจัยหลังจากนั้นเราเสร็จกระบวนการทำงานวิจัยแล้วนะคะ เสร็จกระบวนการของการทำผลงานวิจัยแล้วเราก็ เข้าสู่การบรรยายคุณลักษณะหรือว่าการเขียนผลงานเพื่อยื่นประเมินชำนาญการพิเศษการพิเศษในว2ว19เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยาวนะคะเราคุยกับพื้นที่ได้ไหมซึ่งอีก2ปีเกษียณ ปุ้ยน่ะเชื่อว่า พี่อาวุโสที่สุดแล้วล่ะค่ะสามารถที่จะเป็น หัวหน้างานผู้มีประสบการณ์สูงหรือสับเฮดผู้มีประสบการณ์สูงอันเนี้ยสามารถที่จะปรับกี่ ตำแหน่งชำนาญการพิเศษให้พี่ปิงปองและพี่ปิงปองสามารถที่จะขึ้นชำนาญการพิเศษในกลุ่มนร148ได้หรือไม่นะคะซึ่ง ประเภทงานวิจัยก็จะเป็นประเภท R2R หรือคอไซได้นะคะ138วันเป๊ะประมาณ5เดือนไม่เกิน6เดือนเนี่ยประเภทงานวิจัยอันเนี้ยเราก็สามารถที่จะทำได้ครองชำนาญการพิเศษเพื่อเป็นเกียรติและศักดิ์ศรีให้กับวิชาชีพเราก่อนที่เราจะเกษียณไปในอายุราชการ60ปีอันนี้ เป็นข้อแนะนำนะคะทำได้นะคะเราขึ้นชำนาญการพิเศษในกลุ่มว2หรือว19ขั้นตอนค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็มีเงื่อนไขของระยะเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ถ้าหากว่าเราขึ้นชำนาญการพิเศษในกลุ่มบริหารหรือนร148ขั้นตอนระยะเวลาของเราก็จะกระชับขึ้นอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะอันนี้ข้อแนะนำนะคะส่งกำลังใจให้กับพี่ปิงปองนะคะขอให้ได้รับตำแหน่งชำนาญการพิเศษก่อนเกษียณนะคะสู้ๆค่ะ